ประชาสัมพันธ์นะครับคู่พิเศษนะครับที่กำลังเรียนนะครับเป็นคู่พิเศษนะครับใช้เรือ
มาแข่งเรือจ้า รับชมการแข่งเรือค่ะ
นะครับใช้เรือตัวนี้แข่งนะครับ ทีมนางฟ้านะครับพบ
นะครับ
ถ้า
แต่ถ้าทุ่งฝนกับมีเทศกาลเทศ
เพื่อนๆมาเบิงมื้อนี้เป็นมื้อแข่งเรือค่ะ
มีกิจกรรมด้วยกันครับประเทศประเพณีลอยกระทงนะครับหนองแร่นาตลาดนะครับ
อยู่ที่ ชาวบ้านท่าสวงของเฮา ค่ะ แข่งเรือ แข่งเรือยาวค่ะอยู่ที่
ตั้งลำตั้งลำผู้ช่วย
บ้านท่าช่วงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เพื่อยุ่น เจ้าตั้งลำเรือแต่เนี่ย ก็จะหาเก็บผักไม่เรื่องนะ เสียยุ่นเป็นยังไง
กำลังสิเริ่ม
อวยลำอวยอวยอวยเด็กผู้ใหญ่บ้านเพิ่นใจดีจะว่าน้ำเจ้าอยู่นั่น เป็นยังไงพี่จะว่าอะไรบ้างมือนี่ จะให้ไก่เวลาก่อนเด้อนี่ ครับอวยมาอวยมา
ลำต่อไป
หมู่สิบสองครับกำลังอวยเบียร์ ครับมามาครับมาตามมาตามมา หมู่สิบสองนะครับหมู่หกหมู่แปดหมู่เก้านะครับ ทั้งสี่ลำนี่เป็นการเป็นเป็นภาพเป็นได้แบบพายเรือ
คนกระหลายจ้ะ
ที่สวยงาม
มาในงานแข่งเรือ
แต่ว่าผู้ช่วยแล้วก็จะเอาเรือพันได้อยู่มือนี่
เรือยาวค่ะมื้อนี้
เมื่อวานก็พายเรือหลวงเนาะ
แข่งเรือยาว ที่ลำห้วยแม่สงคราม
แม่พยาบาลบอกว่ามาเบิ่งดูเรือโลกที่เจ้า
ที่บ้านท่าช่วงนี่ล่ะจ้า
นะครับเรือแต่ละลำครับเรือแต่ละลำนะครับตั้งนะครับได้ที่ทุ่นขาวเลยครับ ครับ ตั้งลำทางหน้ามาฝั่งนี้เลยนะครับ ตั้งได้หรือยังเอ่ย
กำลังตั้งอยู่ท่านรองท่านบ้าท่านป้องกันตั้งอยู่ท่านใด
กำลังตั้งลำ กำลังตั้งลำอยู่จ้า
ช่วงที่พายมานะครับก็นะครับแบ่งระยะช่องไฟนะครับทั้งสี่ลำนะครับแบ่งกันเองได้เลยนะครับทั้งสี่ลำนะครับขอบันทึกภาพถ้าได้นะครับช่องไฟนะครับ ถ้าแบ่งได้เท่ากันนะครับมันจะสวยนะครับ
ช่วงนี้กำลังตั้งลำอยู่ค่ะบ่ทันได้ เริ่ม บ่ทันได้พายแข่ง เป็นเรือยาว เรือยาวค่ะ พี่น้อง
สำหรับคู่แรกนะครับวันนี้คู่เปิดหัวนะครับ บังเอิญจับฉลากเจอกันนะครับ พบกันระหว่างหมู่หกนะครับ หมู่หกก็นำทีมโดยท่านพ่อกำนันมนเทียนโคกสถาน แล้วก็ท่านสมาชิก นำมาเทียนโคกสถานครับ หมู่สิบ
เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้ว
หมู่เก้านะครับพบหมู่เก้า พ่อผู้ใหญ่สูง ลงแล้วลงแล้ว
โอ้คักแต่ว่า
ของท่านเริ่มยังมาเลยเพราะมันเริ่มจางจัดเลย อย่างสวยงามครับ
เขาย่างสวยงามเลย
เข้าสนามนะ
เออ
มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับ
สุดยอดเลยค่ะ ชุมชนคนท่าช่วงค่ะ ชุมชนคนท่าช่วง ที่หนึ่งเลยค่ะ เออ ชุมชนคนท่าช่วงนี่เฮาของเฮานี่ อันพูดแม่นน่ะ โอ้ย อันนั้นมันทีมใดเนาะนะ